ขอบคุณแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกคน เป็นกำลังใจที่ทำให้เราสามารถเก็บสามแต้มจากนี้ไป เราจะรักษาตำแหน่งจ่าฝูงไปจนจบฤดูกาลเราจะเอาแชมป์ไทยพรีเมียร์ลีก ไว้ที่บุรีรัมย์ของเรา ไม่ว่าจะต้องเผชิญกับอะไรตราบใดที่ถ้าผู้เล่นคนที่สิบสองแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดยังยืนเคียงข้างกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดยังเป็นกำลังใจของทีม ผมสัญญาว่าผมจะเอาแชมป์ โตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกไว้ที่บุรีรัมย์ในปีนี้ให้ได้
ผมรักบุรีรัมย์